ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับผมนะก็วันนี้มาอยู่กันในเกม Hero of New World นะครับนะก็ คงจะเห็นสกอร์ครับว่าตายหกไป4ตัวแล้วนะครับนะเพราะเหตุเกิดมาจากว่าทีมเรานี่บางทีความสามัคคีมันไม่ค่อยมีกันนะครับนะก็เลยเป็นดังที่เห็นครับนะก็หลังจากหลุดไป1ตัวเราก็อยู่ในสถานการณ์4-5ครับนะโอ้ยาโอ้ยาไอ้ไรเยอะแยะตะแปะ ตัวล่างนี่ตัวล่าง มึงโคขั้วที่ไอ้เย็ดแม่เพื่อกูตายเร็วจัง ก็อย่างที่เห็นนะครับนะตอนนี้ก็ตายไป0ตาย5ตัวแล้วนะครับนะก็ไม่รู้ทำไมมันถึงได้ตายแบบนี้เยอะแยะนะครับนะ อุตส่าห์ออกมาว่า ฮะ อ๋อ มึงเอามึงนี่แหละเอามึงนี่แหละไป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  go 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 เอามึงอะมึงโคขั้วเลยโคขั้วเลยได้แล้วตัวหนึ่งกูลาชอดชาวบ้านเดียวกัน โอเคครับตอนนี้ ultimate ครับ ultimate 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 พันพือมาโอ้ยเมดเบนเมดเบนเมด ultimate โอเคไม่มีอะไรนะครับอุจ้าเรียบร้อย อย่างนี้มัน invisibility ใครเอาใครเอาไม่เอากูเอา โอเคครับได้ invisibility มาเราก็เดินก่อนครับเดินแรกครับเดินแรกว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับนะฮะมีตรงนี้2ตัวนะครับ3ตัวแล้วนะไม่รู้ว่าแต่ว่าตอนนี้อ๋อนั่น ได้อีกแล้วครับตัวหนึ่ง ได้แล้ว2ตัวได้แล้ว2ตัวเดี๋ยวอุยามันแรงยังเลยมัน damage เยอะแยะตะแปะเลย นะเอ้ยมันเกิดแล้วอ่ะคลิง อ๋อมันมีแต่ berserk แต่ปืนมันรุนแรงยังวะกูก็ไม่ได้เล่นนานเลยจะรู้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งข่าวไปตายจะไม่เม็ดนะ โอ้มึงเอาบือวะแย่นะ เรียบร้อยไปแต่พันนี้ นะ เอ้ยอย่าตกใจ บิงไปหน่อยตัน หน้าจอมันเร็วจังวะ ไม่ว่ากูคิดไปเองเกมมันเร็วจริงมันไม่โกยแต่เหมือนกับเราแก้ลงแต่นะความตอบสนองไกลได้มันจาลงนะ ก็โอเคโอเคนะ ตอนนี้คิวมาได้368นะครับนะ ก็โอเค <laughs> ก็ไม่ได้มากมายนะครับนะสกอร์แต่ว่ามันก็พอมีให้มันให้กูได้คิวบ้าง นะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ อยู่ในสถานการณ์ที่ว่าไม่ค่อยจะดีนักแรงนะครับเพราะว่าเพื่อนไอ้ยามันยิงอันนี้มันก็ยิงอย่างเว้ย โอ้ยรบกันจังไอ้ skill play นี่ นะครับแล้วก็ มันแรงอะต้นแร่มันออกก็มาก่อนนะมันออกไอ้ได้มาวะ มันออกนี่อ๋อมันไม่เกี่ยวกัน <laughs> เดือนไอ้กูลืมไปเกมนี้มันไม่มี บวก A ปง AP อะไรนะ เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นมีอะไรค่อยๆคุยกันนะ โอเคถ้าซ่องรถสโตนนี่ก็น่าจะเป็น มันเป็น damage กายภาพว่าเป็น damage เวทหรือว่าเป็น damage แบบพิเศษก็ไม่รู้เหมือนกัน ลืมไม่เม็ดแล้วนะครับนะ โอเคครับตอนนี้อะไรอย่างที่เห็นนะครับว่าออกไปคนหนึ่งนะครับนะไม่รู้มันเกิดอะไรครับตอนแรกเขาเล่นเทมโบครับนะเทมโบนี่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 เห็นไหมพอนั้นเสร็จแล้วเขาประเด็นคือเขากด skill หนึ่งครับแล้วเขาก็ไป จนอยู่กลางวงทีมเขาตอนเลเวลหนึ่งครับก็เลยตายนะพอตายตึงมันก็ออกเลยครับไม่มีอะไรมากมายครับนะพอออกตึงอ้าวจิ้มให้เลยกูทีมนี้อายามึงเล่มแล้วโอ้ยามึงอะเล่มมึงอะเล่ม ไม่มีใครกล้าสู้กูเลยจุดนี้อุจ้าไอ้จ้าไอ้ยาเดียใจเดียใจ มงหัวก่อนมงหัวแล้วพื้อลื้อพื้อ เหยียดผมสตันเปรตไอ้เล่นหนักหน้านาลำการที่ตายวง อุจ้านี่แม็กมัดไลคิวแม็กมัดไลคิวบอกมึงพื้อว่ามึงพื้อต้องรีบไปครับไปสมทบเพื่อนครับแป๊บหนึ่งครับนะ ไอ้จ้าละลายไปแล้วนะครับหนึ่งตัว ตัวได้ตัวได้ครับตัวได้ตัวเลยตัวเลยมึงตัวเลยมึงโคขั้วที่โคขั้วที่โคขั้วที่เบาโคขั้วที่โคขั้วที่ มึงเอาพื้อว่ามึงเอาพื้อ มึงเอาพื้อมึงเอาพื้ออย่าปลอมไปเร็วจิบไม่ตัวเลยไปเร็วจิบไม่เลยพื้อมึงไม่เดินไปมึงไม่เดินไปนะครับพี่น้อง มันเดินไปแล้วโอ้ยากูมีบลิงเหยียดปลอมอันตี้ตอนมานาเขาไม่มีมานาเขามีแล้วพื้อครับอย่างนี้ สตันนิ่งไปแล้วสตันนิ่งไปแล้ว1 2 3 4 5เฮ้อแม่เฮ้ยแม่ ระวังตัวไว้เลนกลางของหลีเจียนนะครับนะ โอเคโอเค นั่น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 มีการ step movement เล็กน้อยแล้วก็ตายห้องไปแทนได้นะครับนะ โอเคกูลิมบันใช่ไหมเม็ดแล้วเดี๋ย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 วมึงอย่าพึ่งเพื่อนกูเหยียดปลอมมึงทำเปรตเลยมึงอะ เดี๋ยวใจก่อนแหละเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจเดี๋ยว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 โอเคครับตอนนี้ออกไปกับออยออกวิ่งก่อนนะครับนะมีการกดบีกับบ้านไหมไม่มีนะครับนะโอเคคนละเกมกันแล้วก็กดได้บลิงมาแล้วนะครับนะบลิงเด็กเจอร์นะครับนะ บลิงเด็กเจอร์ โอเคครับตอนนี้เราเป็นตัวทำ damage แบบลักๆให้เพื่อนก่อนนะครับเราช่วยทำ damage แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ให้เพื่อนแทนนะครับนะ3 4 3 2 1อ้าวกูทำไม่ได้ของกูเหยียดฟอร์ม fail เลย fail เลยตาแหลกเพื่อนเน้นจีไม่ไม่แล้ว มึงไอ้จ่ายมันให้ตัวมันให้ตัวเบา3 2อู้ยาตายห้องเลยตายห้องเลยพันนี้เอื้อ เดี๋ยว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 อย่าบึงแคบอย่าบึงแคบอย่าบึงแคบนะเบานะอย่าบึงแคบ จ้าจ้า stun ในป้อมครับ stun ในป้อมเรียบร้อยครับอันนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย พันนั้นแหละ นี่ตัวได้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 3 2 1ดักหน้าปุ๊บโคคั่วเรียบร้อยไปหนึ่งนะสุดยอด ยอดเยี่ยมเลยนะยอดเยี่ยมเทียมดองเลยนะ โอเคครับนั่งจากที่ว่ายอดเยี่ยมเทียมดองปลอมกับที่บ้านไปแล้วนะครับไล่หลังบอกมึงปื้อวะแย่ปลอมมึงไง เจอมานาลิฟก็ไปมานาลิฟมานาไรวะไม่รู้มันอ่านไม่ถูกนะครับนะโอเคครับเนี่ยก็ออกเป็นดังนั้นของเบลดเมลดีไหมวะ หรือจะออกเป็นพวกหัวใจดีเอาเป็นเบลดเมลนี่แหละเหตุผมไม่รู้ใช่อะไรกูนะครับนะเน้นแบบไอ้เพื่อนแบบเราตายกันเพื่อนตายด้วยนะครับนะหรือเราตายกันเพื่อนก็บาดเจ็บนะครับนะหรือเราตายเลยเพื่อนไม่เป็นไรเลย <laughs> นะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน เราตอนนี้เราก็ คิวไป4ตัวนะครับนะส่วนกวางเราก็ได้เลตี้ตัวอะไรคิวไปทำได้โบยารุดยอดเลยเว้ยคิวไปเยอะแยะเหมือนนะแต่ว่าชิปเปอร์มันนี่คิวไปเยอะเหมือนนะ คิวไปลักไล่นะครับนะโอเคมันเล็งดีแทนบูชายันเราแล้ว ครับอ้าว นี่ top frag player ไม่นี่ กูจะกดก่อนสะท้อนเบลดเมลไอ้มันยิงกูมันยิงกูยิงกูแอะ อ้าว กูได้เว้ยตามมาเอาโมคนเดียวกู มึงเอาปืนวะเย็ดบอเบนเมลกูบอกกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วเกิดแล้วควันโกนควันโกนไม่พือครับตายห้องคนเดียวไม่พือครับ ไปแล้วครับลาช็อตได้หนึ่งแล้วตอนนี้ยิงไปครับยิงไปกดเบลเมลสะท้อนไปแล้วครับสะท้อนไปแล้วแล้วพือต่อแล้วพือต่อครับทีนี้แล้วพือต่อเย็ดบอมึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้กูบิงก่อนตามท้องหนึ่งสุดยอดครับไปเลยครับไปต่อครับไปต่อไปต่อไปต่อครับไปต่อครับ สตันนิ่งไปแล้วก็กดท่าซ่องไซเรียบร้อยครับ ทางนั้นของคลิงก็ตายห้องไปนะครับนะโอเคแม่เอ้ย สุดยอดจริงสุดยอดต่างเปล่านะ ว่าตอนนี้เติมเลือดก่อนกับเติมเลือดก่อนนะแล้วก็รอเอาเป็นทางด้านของหัวใจครับออกก้อนนี้มาก่อนครับนะ โอเคครับนะตอนนี้เราก็พอมีเลือดนะครับนะตั้ง1,800นะ1,800นี่โดนยิงปักเดียวนอนเหมือนนะโอ้ย่าตัวอะไรมาโอ้จะเกือบครึ่งรอดเบสเมลเป็นไงมั่ง นะเบสเมลเบสเมล เดี๋ยวกูกำลังเข้าไปกำลังเข้าไปกำลังทำอะไรสักอย่างที่มันไม่มี damage เลยกูเดี๋ยวเหยียดพร้อมเดี๋ยวใจก่อน มันนี่แหละ ให้ผมได้รอดก่อน นะมึงเอาพื้นมึงเอาพื้นไอ้มึงเอาพื้นเหยียดพร้อมโอ้ย่าโอ้ย่า โอ้ย่าโอ้ย่า เรียบร้อยกูเหยียดพร้อมตายห้องนี้ตายห้องนี้ที่นี่ เรามีคนมาบอกแล้วทำไมพี่ไม่หนีครับ <laughs> ลืมครับ <laughs> ไม่รู้หนีพื้อมึนไม่แล้วกู นะอุชาไอชาสุดยอดครับปะนั้นแหละปะนั้นแหละนี่มาแล้วนี่อันติเมช มึงเหยียดพร้อมไปไหน โดนไปทีนึงโคกหัวมึงเอาพื้อ มึงเอาพื้อไปไหนมึงอะไปไหนมึง เดี๋ยว up skill ก่อน3 2 1นี่5ในนี้มันอยู่ในนี้จัวเลยแล้วมันต้องออกมาทางนี้ต้องอ้าว <laughs> ไปเลยกูครับตอนนี้เดี๋ยวเอ้ยเมดเบนมึงไปคนเดียวมึงไปคนเดียวมึงอยู่คนเดียวมึงเห็นไหม นี่ตัวนี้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  พันนั่นแหละพันนั่นแหละพันนั่นแหละเพื่อนพันนั่นแหละเพื่อนสุดยอดขาดเรียบร้อย กูเรียบร้อยกูไม่น่ามาตามมึงเลยเพื่อน โอ้ยย่าไอ้ยานี่ท็อปไวเพเยอร์ท็อปไวเพเยอร์มึงเอาปือวะกันเลยบอกเย็นไหมกูทุบธรรมดานี่กูไล่ทุบมึงเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกำลังจะไปช่วยสนับสนุนครับสตันไปก่อนครับแล้วก็มึงปือวะมึงปือมึงเอาปือมึงเอาปือมึงมาให้ตายไหมอุ้ยจ้าชิบหายแล้วตัวไอ้เลยมาเต็มเม็ด ไป เนื้อไต่ห้องเนี่ยผม เดี๋ยว เนี่ยกำลังมึนอยู่ สุดยอดครับสุดยอดต่างเปล่านะมีอะไรมีโกเด็กไหมนี่ เดี๋ยวมึนอยู่ไปได้แล้วอ้าวมันสุดมันไหนอ๋อมันไปทางนู้น กูกดอันตีทำไมไม่รู้ครับ อ้าว ตัวปลอมเพเย็ดพร้อมตายโห้งเลยทีนี้โม้เลยกูโม้ได้ถ้วยจริงไง เอาเดี๋ยว ตีกูไปตีกูที่ ยังไงครับยังไง ยังไง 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 หลังจากที่กูให้หมูกูก็แกหมูก่อน นะโอเคสถานการณ์เกมเริ่มกลับมามันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะตอนนี้นะ ถึงว่ายีโมไปไล่รอบก่อน <laughs> นะครับ อ๋อเมกาบิเน่กู คือทำบันนั้นนะลูกพอกูไปแล้วไอ้ยาเลือดจะจิ้มแมวแล้วนี่ วิ่งก่อนครับวิ่งก่อน โอ้ยลืมดูเลือดเองเลยเว้ย เดี๋ยวเก็บตังค์อีก 3,000 ไหม 3,200นะครับนะก็ยีได้แล้ว ตอนนี้ก็ ออกครับออกจากบ้านก่อน นะไปช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวใจอย่าเพิ่งมาตัวกูอยู่ไหนอ้าวปืนไม่ลงวาบมาวะ เอาจังมันไม่ลงก็ไม่ลง มันมีบิงกันมามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงตัวนี้นะโอ้จ้าโอ้จ้าเดี๋ยวก่อนมึงตีรุนแรงครั้งนี้ เอา เอา เหย็ดแม่มาตาพอมึงหนักนะเหย็ดผม ไอ้จ้าวิ่งเข้ามาในกรงเลยเรียบร้อยครับทีนี้จีจีไม่จีจีแล้วเนี่ย โอ้จีจีเลย โอ้จีจีแล้วจีจีวู้จีจีวันนี้ เรียบร้อยโอ้ยาเมดเบนบอกเมกาบินเนี่ยโอ้โห44ครับไม่ได้เดินเมื่อไรจะได้เดินชีวิตนี้เมื่อไรจะได้เดิน ไม่ได้เดินกับชาวบ้านเขามั่งโอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้าเรียบร้อยครับ ก็เป็นความพ่ายแพ้นะครับนะก็สำหรับใครที่ว่าอยากชมอยากเล่อยากอะไรก็ตามแต่ก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือใน channel นะครับนะสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนครับอาจจะมีการเล่นแบบกักเกียนนะครับนะก็ต้องขออภัยนะไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้เล่นนานจริงเลยนะครับนะก็มัวแต่ไปเล่นเกมอื่นอยู่นะครับนะอาจจะไม่ได้ค่อยได้เล่นให้ผู้ชมได้แลกกันนะครับนะแต่ว่าก็ จะพยายามมาแค่ให้ดูกันนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมต้องลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกไซพุ้ยทุกไลค์ทุก subscribe นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ผมนายบูมกับรายการ OPZ TV ต้องลากันไปก่อนครับผมนะสวัสดีครับ